ค่ะมาสเตอร์คลิปนี้ก็ให้มาสเตอร์อธิบายเรื่องราวของความว่างค่ะ ความว่างเพื่อจะได้โปรแกรมจะได้สำเร็จร่ำรวยรอดรวยในยุคของโควิดค่ะ เชิญเจ้าค่ะ
เนี่ยความว่างนี่หลายคลิปเนาะ
ค่ะ
เราคุยกันเรื่องในความว่างเนี่ย เรื่องของความว่าง ทำจิตให้ว่าง คือในความว่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่างไม่มีอะไรเลยนะ
ค่ะ
คือว่างเปล่าเนี่ยไม่แปลว่าไม่มีอะไรเนี่ย
ค่ะค่ะ
คือ ว่างจากตัวตนดีกว่าถ้าเราพูดแบบ
ค่ะ
ชัดๆนะ
ค่ะ
คือว่างจากอัตตาตัวตนเราไม่ไปยึดติดกับอะไรมันจะว่างแล้วช่วงนั้นมันจะว่าง
ค่ะ
ว่างจากการที่เราไม่ยึดในรูปขันธ์ประมาณเนี้ย
ค่ะ
ยกตัวอย่างรูปขันธ์นะ
ค่ะ
เพราะว่างว่าขันธ์ห้ามันไม่มีอยู่จริงมันเป็นของที่อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เอ้ยขันธ์ห้าน่ะถ้าในทางคือ ขันธ์ห้าน่ะมีจริงเข้าใจไหมมันมีจริงขันธ์ห้าน่ะมีจริง
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
มันเป็นปรมัตถธรรมตรงนี้
ค่ะ
แล้วเราเห็นได้ว่าก็มันมีนี่กับความเจ็บปวด ความสุขความทุกข์เนี่ยเราก็ได้รับสัมผัสใช่ไหมล่ะเราหมายว่า เวทนาเราก็เจอมีสุขมีทุกข์ก็เห็นก็มีอยู่จริงๆใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ร่างกายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาบรรจบรวมกันมันก็กลายเป็นตัวเราก็มีอยู่จริงๆใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แต่ว่า มันมีจริงแต่มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไง
ค่ะ
ไอตอนที่เราพิจารณาเนี่ยนะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ก็ไอตรงเนี้ย มาสเตอร์ก็ได้เคยบอกวิธีการพิจารณาไปแล้วเนี่ยนะในหลายๆคลิปที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้น ในความว่างเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันว่างเปล่าโดยไม่มีอะไรเลยเป็นศูนย์ไปหมดเลยมันไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
ในความว่างมันก็มีทุกอย่างแหละแต่มันไม่มีตัวตนมันไม่มีตัวไม่มีตน แค่นั้นเอง
ค่ะ
คือ ในความว่างอ่ะมันมีทุกอย่าง และทุกอย่างที่มีเนี่ยถ้ามีเหตุมันก็เกิดถ้าหมดเหตุมันก็ดับ ใช่ไหม
ค่ะ
มันแล้วแต่ เหตุปัจจัยที่มันจะทำให้มันเกิดหรือทำให้มันดับแล้วเราก็บังคับมันไม่ได้ด้วย ในความว่างนั้นใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าที่ทำให้ เป็นสภาวะว่างนั้นน่ะ นะคือลดอัตราเราลง เนี่ยแล้วเราการที่เราจะสร้าง
ค่ะ
เป็นเป้าหมายขึ้นอะไรตรงเนี้ยที่บอกให้มีเป้าหมายไปแล้วก็มีพลังนะมีสมาธิมีอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็เป็นการเพิ่ม เพิ่มปัจจัยของความสำเร็จในการที่เราในเป้าหมายที่เราจะโปรแกรมลงไปใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้มี อัตตาเนี่ยเราไม่ได้มีว่าคือ ความร่ำรวยมันก็มีใช่ไหม
ค่ะ
ความร่ำรวยมันก็มีก็บอกแล้วในความว่างมันไม่ใช่ว่างมันว่างจากตัวตนมันว่างจากตัวตน
เราเราจะ
แต่มันไม่ได้ว่างจากความร่ำรวยมันไม่ได้ว่างจากทุกอย่างมันจะมีหมดทุกอย่างของมันแหละ
เราจะพูดว่าเราว่างจากอัตตาเราว่างจากการปรุงรสแบบภาษาง่ายๆได้ไหมล่ะมาเจอ หรือว่ายังไงดีคะให้เขาเข้าใจง่าย
อืมใช่ใช่ คือทุกอย่างมันก็เกิดจาก สัญญาสังขารปรุงแต่งนั่นแหละ
ๆอืม
มันก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่ามันมีจริงขึ้นมาใช่ไหมล่ะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยไอ้ตัวสัญญากับตัวสังขารเนี่ยสำคัญ
ค่ะ
ไอ้ตัวเนี่ยนะปรุงแต่งให้มันเกิดเป็นมีจริงๆขึ้นมาใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้น การที่ เราเอารูปนาม มาเล่นเนี่ยมันใช่ไม่ใช่มันที่จริงมันไม่ใช่ของเล่นนะมันเป็นของที่เราจะต้องเอามาใช่ไหม
เอามาบริหารเนาะ
และเอามาบริหารใช่ไหมในสภาวะของความว่าง
ค่ะ อือฮะ
เพื่อสร้างเป้าหมายแล้วก็เราก็ทำ นะเรามีวิริยะมีความเพียรต่างๆเนี่ยแล้วก็ ทำงานทำอะไรต่างๆเนี่ยตามที่เราทำตามที่เรามีความสามารถ
ค่ะ
นะให้มันสอดคล้องกับเป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วความสำเร็จมันจะอยู่ในอดีต
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
มันก็ประมาณตรงเนี้ยนะ
อือฮะ
มันก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรไปคือในความว่างอ่ะ คือพลังงานเนี่ยมันมีอยู่อันนี้เรามาในเรื่องของพลังงานนะ
ค่ะ
เพราะตอนที่เราว่างพลังงานมันมีอยู่ทั่วไปหมดอยู่แล้วไง
ค่ะ
แต่พลังงานถ้าเราพูดถึงพลังแห่งความสำเร็จมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
พลังของเงินทองมันก็เป็นพลังอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยพลังอะไรต่างๆแสดงว่ามันต้องมีเยอะแยะหมดเลยใช่ไหมถ้าพลังของเงินทองไม่มีมันจะมีคนรวยไหมล่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
พลังแห่งความสำเร็จไม่มีไอ้คนมันจะจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกจบด็อกเตอร์อะไรเยอะแยะหมดเลยถูกไหม
ค่ะ
มันก็ต้องมีพลังงานที่แห่งความสำเร็จพลังงานแห่งเงินทองพลังงานของคลังจักรวาลอะไรต่างๆเนี่ยมันมีหมดเลยแหละ
ค่ะ
นี่เราพูดถึงความว่างนะว่างจากอัตตาในตัวเราเราไม่มีอัตตาใช่ไหมเราว่าง
ค่ะ
เพราะเราเนี่ยว่าง
ค่ะ
แต่ว่าในความว่างของเราเนี่ยไม่ใช่ว่า มันไม่มีอะไร
ค่ะ อ่าฮะ
มันมีทุกอย่าง
ค่ะ
ฉะนั้นก็เท่ากับว่าการสร้างเป้าหมายเราก็เท่ากับเราสร้างเหตุปัจจัยให้มันเกิดนั่นแหละ
ค่ะ
แต่เป้าหมายของเราคือมันเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดความร่ำรวยทำให้เกิดความสำเร็จอะไรต่างๆนานาแล้วแต่ที่เราจะสร้างเป้าหมายขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
แต่เนี่ยก็ว่างตรงนี้คือว่างว่า
อืม
เนี่ยกายนี้ใจนี้เนี่ยไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
คือมันที่จริงแล้วกายนี้ของ กายใจนี้มันก็ไม่ใช่ของเราจริงๆเนี่ยมันก็เป็นของโลกนั่นแหละถึงเวลาเรายืมเข้ามาใช้ถึงเวลามันชั่วคราวอ่ะถึงเวลาเราก็ต้องคืนเข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่แต่ที่เราไม่ว่างก็เพราะว่าเรามายึดเนาะ หมายถึงว่า
ใช่ใช่ใช่
คือเรามา คือเรามาบริหารจนมันทำให้เราไม่ว่างอะ
เราบริหารจนให้เราไม่ว่าง
หมายความว่าที่จริงๆอ่ะมันว่าง แต่เรามายึดกับไอ้รูปนามเนี่ยจนมันเกิดเป็นอัตตาจนเป็น
ใช่
อดีตอนาคตจนมันทำให้เราไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ว่าง มันก็เลยไม่เข้าสู่ระบบที่มาสเตอร์ให้ว่างไง
คือ ใช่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 
แต่จริงๆแล้ว
ยังไงอ่ะคือเราถ้าเรารวยอ่ะ รวยยังไงก็แล้วแต่เราก็ยังว่างหนูเข้าใจไหม
ฮะ
นั่นแหละ
ฮะ
ก็รวยมันก็ของรวยของมันอยู่แล้วมันก็มีของมันอยู่แล้วในธรรมชาติอ่ะคนมันคนรวยเต็มไปหมดถูกไหมล่ะ
ฮะ ค่ะ
เงินทองหรือว่าทรัพย์หรืออะไรต่างในสภาวะธรรมอย่างนั้นมันก็มีเยอะแยะถูกไหมล่ะ
ค่ะ
สภาวะธรรมของความจนมันก็มีเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะค่ะ
แต่เราสร้างเป้าหมายว่าจนนะหรือสร้างเป้าหมายไอ้เป้าหมายตรงนั้นอ่ะมันเป็นการมันเป็นสภาวะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เรานะ
ค่ะ
มัน ใช่มันไม่ใช่เราแล้วมันตัวเรามันก็ไม่มีไง
ค่ะ
เนี่ย แต่ว่า คือไม่มีเนี่ยมัน อย่างที่มันต้องบอกว่า ขันธ์ห้าเนี่ย มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนใช่ไหม
ค่ะ
แต่ขันธ์ห้าเนี่ยมันมีจริงๆแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอ่ะเอางี้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนกับ ฝันไปประมาณอย่างเงี้ยมันเป็นของลวงเราอ่ะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ทุกอย่างมันก็ลวงงั้นแหละ ไอ้ที่เราสร้างเป้าหมายเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสมมติเราสร้างเป้าหมายให้เกิดความร่ำรวยแต่ความร่ำรวยมันก็ไม่ใช่ของจริงถูกไหมล่ะแต่ว่ามันมีอยู่จริงแต่ว่ามันก็ไม่มีตัวตนของมันอีกอ่ะ
ค่ะ
ในสุดท้ายแล้วอ่ะนะ
ค่ะ
แต่ทีนี้ว่า เราลดอัตรารอลงมาแต่อย่างอื่นมันจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นอ่ะมันเรื่องของเขามันเป็นเหตุเป็นปัจจัยของมัน
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันก็เลยอธิบายมันจะเข้าใจยากนิดนึงอ่ะแต่ถ้าคนที่เข้าใจแล้วมันจะโป๊ะเชะเลยแหละ
มันต้องเข้าใจด้วยสภาวะก่อนมั้ง เพราะว่า คือถ้าตอนนี้มาสเตอร์อธิบายอ่ะ บางทีเข้าใจด้วยความคิดอ่ะ ถ้าเรื่องนี้นะ สำหรับเชอแตมคิดว่ามันเข้าใจยาก
ใช่ใช่
แต่เข้าใจด้วยสภาวะนะเข้าใจง่ายกว่า แต่เรื่องอื่นๆอ่ะต้องเข้าใจด้วยความคิดก่อน
คือไปทำนั่นแหละไปทำนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็มันจะรู้เอง
ค่ะ แล้วทุกคนจะได้ไปยุ่งยากในการอธิบายเหมือนกัน
คือ ใช่ใช่จะได้ไม่ต้องไม่
เออ เออเออ
แล้วแต่ละคนก็จะถ้าคุยก็จะคุยได้เหมือนกันนั่นแหละเพราะว่าพอเข้าสภาวะแล้วมันไปเจอที่เดียวกันหมดถูกไหมล่ะ
อ่า อ่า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 ใช่แต่บางทีมันก็ไม่รู้จะ
อย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นอ้าว เราผัสสะอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดมาปั๊บเนี่ยเวทนาเกิดปุ๊บ
ค่ะ
เกิดสุข
ค่ะ
พอสุขเนี่ยเราเกิดพอใจ
ค่ะ
พอใจปั๊บติดใจก็เกิดราคะใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
พอเกิดราคะปั๊บ เกิดความหลงนะ
ค่ะ
โมหะเกิดตามมาโทสะเติมมันตาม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 มาหมดเลย
นั่นก็คือไม่ว่างใช่ไหมเนี่ยคือสภาวะไม่ว่าง
เนี่ยสภาวะไม่ว่างแล้วถ้าอย่างนี้ไม่ว่างแล้ว
ใช่ใช่ก็คือเนี่ยเชอเข้าใจที่มาสเตอร์พูดนั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่รู้จะอธิบายเป็นแบบไหนก็คือที่อาจารย์พูดเมื่อกี้แหละคือว่าเรามาแบบด้วยความว่างของเรานั่นแหละแต่พอเรา
ใช่ใช่
มาอยู่กับรูปนามนี้ปั้งแล้วเราก็มาบริหารให้มันไม่ว่าง
อ่า
แต่ในความไม่ว่างนั้นน่ะมันก็มีทุกอย่างนั่นแหละ กับไอ้ความว่างก็มีทุกอย่างนั่นแหละ
ใช่
แต่ไอ้ความไม่ว่างของเราอ่ะมันก็เลยกลายเป็นไอ้ทุกอย่างที่มันไม่ใช่นั่นแหละเนี่ย
อ่า
อ่า
คือมันมีใช่ใช่แต่มันก็มีหลายระดับไงใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มันมีหลายระดับเนี่ยอย่างอัตราไม่มีอัตราก็ไม่มีอัตราหลายระดับบางคนก็แค่ลดอัตราแค่
ค่ะ ใช่
ในระดับหนึ่งบางคนก็ลดอัตราจน
ค่ะ
แบบไม่มีอัตรา เลยก็มีอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะค่ะ
ปัญญามันก็มีหลายเหมือนปัญญาก็มีหลายระดับใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ถ้าปัญญาในระดับที่ เห็นขันธ์ห้าที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเราเนี่ยมันเป็น ปัญญาขั้นต้นแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าปัญญาในระดับที่ว่า ดู เราเห็นขันธ์ห้าในระดับของ สุขทุกข์เนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราเห็น ความเมื่อยความปวดจนกระทั่งมันเป็น คือดูมันปราณีตไป เรื่อยๆเรื่อยๆจนมัน ปราณีตแนบเนียนไปมันก็จะไปอีกระดับหนึ่งนะมันจะเห็น
ค่ะ
ไปอีกระดับหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ถ้าอีกระดับหนึ่งเนี่ยเราไปเห็นสุขเห็นทุกข์แล้วก็ เห็นตัวราคะเห็นตัวโมโหมันก็อีกระดับหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยเนี่ยปัญญามันจะ
ค่ะ
เนี่ยแค่เห็นสิ่งเดียวกันนะแต่ว่าระดับของการเห็นมันไม่เท่ากันหรอก
เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งเหตุการณ์ การใช้ปัญญาพิจารณาแตกต่างกันไปเนาะ
ใช่แตกต่างมันจะแตกต่างกันไปเลย
ก็เหมือนกับว่ามีมีด ที่มาสเตอร์บอกอะมีที่ค้ำยืนเหยียบยันก็คือมีศีล
อืม อืม
แล้วก็มีมีดที่เป็นปัญญาแล้วก็มีแรงเหวี่ยงเข้าไปก็คือ สมาธิ
สมาธิอ่ะ
เพราะงั้นก็คือระดับของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันเพราะงั้นการจะฟาดฟัน
ไม่เท่ากัน
กิเลสแต่ละคนแต่ละอย่าง ก็ไม่เหมือนกันเนาะ
สมมติว่าเนี่ยเรามีการเจ็บปวดเนี่ย เราพิจารณาอ๋อ ร่างกายเรามันมีธาตุสี่มันไม่เที่ยงเนี่ยอันนี้พื้นๆใช่ไหม
ค่ะ
แต่บางคนอ๋อมันปวดมันเมื่อยเนี่ยเป็น เหมือนว่าเป็นสิ่งที่เรา มันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ เราก็แยกออกมัน จากมันมาละใช่ไหม
อือฮึ
ไอ้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ละ เนี่ยพอถูกรู้ปุ๊บมันมีสุขมีทุกข์ออกมาปั๊บเนี่ยอ่ะเรารู้ละมันกลายเป็นตัวเวทนาละ
ค่ะ
จากเมื่อกี้เนี่ยเป็นกายใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เนี่ยมาเป็นเวทนา ก็เหมือนไอ้กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยมันระดับมันจะละเอียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมล่ะ
ค่ะ
เหมือนว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ย
ค่ะ
นี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ
ค่ะ
ไม่ได้เอามาเป็น ไม่ได้เอาเป็นทฤษฎีนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้พอ ระดับที่ว่าอ๋อเฮ้ย พอเราเกิดความทุกข์แล้วเดี๋ยวพอเราหายเจ็บหายปวดเราเกิดความสุขปุ๊บ เนี่ยเราเกิดราคะแทรกมาปั๊บเรา รู้ทันปั๊บเนี่ยมันก็เป็นอีกระดับหนึ่งละใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
รู้อารมณ์แล้วทีนี้จับอารมณ์ได้แล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ทีนี้บางคืออารมณ์ สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์ไม่สุขไม่ทุกข์อย่างเงี้ย
ค่ะ
บางคนก็จะจับได้ไม่เท่ากัน บางคนก็จับได้เฉพาะสุขสุขก็จับได้หรือว่าทุกข์ก็จับได้ทุกข์เรารู้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
สุขก็จับได้ในสภาวะนั้นแต่ว่า ถ้าเกิดไม่สุขไม่ทุกข์อะมันเฉยๆเนี่ย มันก็อาจจะเป็น คืออารมณ์มันไม่ชัดเจนอะ
ค่ะ
อารมณ์เผลอๆอะไรเงี้ยมันเป็นโมหะนะ
ค่ะ
มันเป็นโมหะได้ตัวเนี้ย
ค่ะ
พอโมหะเกิดมันก็ทำให้ เหมือนกับว่าสภาวะของอารมณ์ที่มันไม่ชัดเจน จิตเราก็จะไป วิ่งไปหาอารมณ์ อื่นน่ะใช่ไหม
ค่ะ
เพราะจิตเขาต้องไปจับมีบอกแล้วว่าจิต มีหน้าที่ที่เขาจับอารมณ์นู้นอารมณ์นี้อยู่แล้ว
ค่ะ
เอ๊ะมันหลงเอ๊ะสุขก็ไม่ใช่สุขทุกข์ก็ไม่ใช่ทุกข์เอ๊ะมันยังไงกลางๆก็ไปจับตรงนู้นตรงนี้ กลายเป็นหลงไป
ค่ะ
ไอ้ตัวหลงนี่สำคัญนะ
แล้ว
หลงเนี่ยมันอยู่ในโลกใน
จะสุข
คนจะมีโทสะได้มันต้องหลงก่อน
อ่าค่ะ
โทสะโมหะอะไรก็แล้วไอ้ตัวที่โทสะราคะอะไรต่างๆเนี่ยมันหรือว่าความโลภอะไรต่างๆนะ
ค่ะ
โลภโกรธหลงอะไรเนี่ย
ค่ะ
เท่าที่โลภจะโกรธจะโลภ หลงมักจะอยู่ทุกที่แหละ ก็หลงก่อน
ก็คือโมหะก่อนเนาะ
นั่นโมหะจะมาก่อน
คือโมหะมันจะเป็นเหมือนตัวพื้นฐานที่จะทำให้อะไรมันแรงใช่ไหมคะ
จะ
หมายถึงจะทำให้ราคะ
ทำให้อะไรเกิด
จะทำให้อะไรเกิดเนาะอ่าค่ะก็ความหลงความไม่รู้ก่อนเนาะ
ทำให้ทุกอย่างเกิด หลงก่อน
อ๋อค่ะ
งั้นดูสภาวะอะไรเราให้ ดูแบบคนวงนอกอะเราจะเห็นของจริงๆใช่ไหมดู
อ่า
รูปธรรมนามธรรมต่างๆเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
แต่ถ้าเรา
เหมือนเราอยู่วงนอกอ่ะมันไอ้ตอนที่เราเขียนวงกลมๆอ่ะจริงๆมันก็ไม่ใช่วงกลมหรอกใช่ไหมล่ะไอ้กลมๆในความว่างอ่ะที่เราเขียนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าเราเป็นตัว คือมาสเตอร์จะยกว่าสี่ขันธ์นั้นน่ะเป็นตัวถูกรู้กับวิญญาณน่ะเป็นตัวรู้แต่เราน่ะออกมาเห็นทั้งตัวรู้และผู้ถูกรู้น่ะกำลังทำงาน
ใช่อันนั้นอีกระยกอีกระดับแล้วใช่ไหมล่ะ
อันนั้นคือเราก็จะชัดขึ้น
จิตมันจิตมาอีกระดับละละเอียดมาถึงอีกระดับละ
อ่าฮะ
เรารู้ทั้งหมดทั้งชุดเลยอ่ะ ทั้งห้าขันธ์นั่นแหละเราเห็นมันทำงานมาแล้ว
ก็คือกลายเป็น อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนมันไม่มีอยู่จริงอะไรอย่างนั้น
อ่า
นะ
ฮะ
ปัญญามันจะเป็นระดับไป
ค่ะงั้นมาสเตอร์สรุปคลิปว่าความว่างเอาภาษาแบบ เอาภาษา
ความว่างก็คือภาษาเราก็คือ
แบบง่ายๆอ่ะ ง่ายๆ
ว่าง
อ่า
ไม่ยึดไม่มีการยึดไม่มีตัวไม่ตนเฉพาะตัวเรานะ
เฉพาะตัวเรา
ไม่ไปยึดตัวจะเฉพาะตัวเรา
ค่ะ
แต่อย่างอื่นเราไม่รู้ใช่ไหม
อ่าฮะค่ะ
เพราะอย่างอื่นอ่ะไอ้ข้างนอกเราเนี่ยรอบๆตัวเราเนี่ย
อ่า
มันมีเหตุมันเกิดมันหมดเหตุมันดับมันแล้วแต่เหตุปัจจัยแล้วเราก็ไปบังคับมันไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่เราสามารถที่จะ สร้างเป้าหมาย ได้
ค่ะ
เหมือนเนี่ยมันก็จะไปเรื่องของไอ้การกรรมการแก้กรรมอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่จริงกรรมเนี่ยมันก็คือการกระทำใช่ไหม
ค่ะ
การแก้กรรมเนี่ยมันก็คือแก้การกระทำนั่นแหละถูกป่ะ
ค่ะ
แก้กรรมเนี่ยใครบอกแก้ไม่ได้มาถามมาสเตอร์เดี๋ยวจะแก้ให้ดู
อ่างั้นเดี๋ยวยกไปอีกคลิปค่ะมาสเตอร์ยกอีกคลิปดีกว่าเป็นว่า
สมมติว่า สมมติ ยกไปยกไปยกไป
คือบางคนน่ะจะมีกรรมมากแล้วก็ มีผลทำให้ปฏิบัติไม่ก้าวหน้าเนาะเป็นคลิปต่อไปเนาะมาสเตอร์เนาะ คลิปนี้เดี๋ยวจะตามปิดก่อนนะคะ ค่ะค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะ